ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดบล็อก IKORIA ธรรมดากันนะครับ มันจะมี topper ด้วยนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้อะไร อันนี้ก็ บล็อกเพิ่งมาส่งนะครับ เปิดที่บ้านเนี่ยครับ จะมีซอง topper ครับ ซึ่ง มันจะมีโอกาสได้ไดโนเสาร์ครับเป็นฟอยล์ดีสุดก็จะเป็นเจ้ากิโดล่านะครับ แล้วก็เจ้าพวกมอทท่าตามลำดับ เราต้องดูกันว่าจะได้อะไรใน topper นี้ ถ้าได้กิโดล่าก็คุ้มเลยครับ มาดูกันว่าได้อะไร เฮ้ย มอทท่าครับ ได้มอทท่า คุ้มแล้วครับบล็อกนี้ ได้มอทท่าก็ ตัวตกประมาณสัก เอ่อ พันหกพันเจ็ดนะครับตอนนี้ คุ้มเลยมอทท่า เดี๋ยวมาดูซองปกติกัน อ๋อ
พออยาก
อืมฟอย เป็น foil basic land นะครับ อ่า อันนี้เป็น full art land ครับ อันนี้ก็แพงครับ ตอนนี้ ใบตกประมาณสัก อ่า ตอนนี้ใบตกประมาณสักสามร้อยกว่าบาทแล้วครับ สิบสามเหรียญเอาตอนนี้ ถือว่าดีครับ ได้นี้มา ได้มาท่ากับไอตัวนี้ลงไปนี้ลงกันก็ประมาณสักสองพันแล้วครับ ราคาบล็อกก็ตกอยู่ที่ สามพันหกร้อยบาทนะ ก็ถือว่าได้เกินครึ่งบล็อกแล้วครับตอนนี้ ที่เหลือก็คุ้ม อ่า อันนี้เป็นแมวครับ ไม่เป็นไอเจมลาเซลนะ เป็น art การ์ตูนนะ โอเค ตรงนี้ฟอยล์แล้วครับ แล้วเป็น อ่า foil uncommon ธรรมดาทั่วไปอะ <laughs> แมวครับ อันนี้ อันนี้เนี่ย limit จะ bomb มากไปนี้ เพราะว่าแปะแล้วบวกยี่สิบ ยี่สิบครับ ถ้าแปะกับพวกเม่นหนึ่งหนึ่ง temple นี่จะเก่งมาก ต้องต่อไปเลยนะครับ อ่า Legendary ครับ ข้างหน้าเป็นคิงคองนะ อันนี้ อ่า ก็เป็นเจ้าคิงคองนะ ที่ Hasbro ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์เลยต้องทำชื่อคอกล่าอะไรเนี่ย <laughs> โคก้าอะไร <laughs> ตลกดีฮะ The Titan F สีดำ อ่า สีดำก็อ่าใบนี้ครับ ใบกวาดครับ ใบกวาดเลขคู่เลขคี่นะครับ เก่งครับ เพราะว่ามันจะมี deck พวก commander ที่เป็นคู่กับคี่ครับ mono red อ่ะ มันจะมี deck ที่เป็นสายเฉพาะเลขคี่ครับ เจอตัวนี้ซีก็เอ็กไซหมดเลยครับ พวกลูกเทพก็ไปด้วยนะ ถือว่าเป็นใบที่เก่งพอสมควร อ่า ไปต่อไป อ่า อันนี้เป็นฟอยล์ครับ เป็นฟอยล์ลายการ์ตูนนะ สวยดีฮะ อืมใบนี้ <laughs> จังครับ แต่ใน อี ดี เอช เล่นสนุกดีใบนี้ จั่วกระจายครับ ลงโซลิงก็จั่ว ลงมานาคิบก็จั่วครับ จั่วเยอะแยะมากมาย อืม อ่า อันนี้ก็วันนี้ก็ถือว่าได้ค่าซองครับ เล่นยากครับ แต่ว่าบางคนเขาก็เอาไปเล่นนะ แต่ในดาบไม่หยิบอะ ส่งกันเกิดเลย ซองต่อไป เป็น สีฟ้า อ่า ใบนี้ครับ ใบก๊อป permanent ครับ ก๊อปอะไรก็ได้ที่เป็น permanent ครับ ก๊อป planeswalker ก๊อป enchantment ได้หมดนะครับ ถือว่าดีอยู่ ถ้าเป็นก๊อป creature แล้วจ่าย นะ เขียวแดงจะได้ไฟด้วยนะครับ ถือว่าเก่งอยู่ ไอ้ก๊อป bomb ครับ ฟอยล์แล้วครับ ฟอยล์ เป็น foil อ่า common ครับ foil common จับคนอื่นไฟกัน อ่า Magic Color ก็จะเป็น Ultimatum ครับ ชุดนี้ Ultimatum เยอะครับ ส่วนใหญ่ก็เก่งๆทั้งนั้น แต่ไม่ใช่ใบนี้ครับ ใบนี้ไม่เก่งครับ อ่า อันนี้ก็เป็น อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นแพงอันดับสองในรุ่นครับ แต่ด้วยราคาก็ถึงแพงอันดับสองในรุ่น แต่ก็ราคาแค่ สิบสองเหรียญเท่านั้นครับ สามร้อยบาทใบนี้ เพราะว่าราคาชุดนี้ส่วนใหญ่มันอยู่ที่เจ้ากอซิล่าครับ สีเขียว อ่า ใบนี้นี่ อี ดี เอช เก่งครับ เหมือน tutor search permanent ได้สองใบฮะ ถ้า search creature ได้สองตัว ถ้าเกิดเป็นสีซูไตนะครับ ไมทอสนี่เก่งๆหลายใบครับ ถ้าเอาไปเล่นสนุกสนุก ไป อ่า โยเลียนครับ เจ้าโยเลียน เจ้าโยเลียนตัวนี้ก็เป็น commander ยอดฮิตทำให้ format Standard ปัจจุบันกลายเป็น format แปดสิบใบไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะใครก็เล่นโยเลียน ไม่ว่าจะเป็นแบนโยเลียนหรือลักก้าโยเลียนนะครับ อ่า ซองต่อไปเลยนะครับ Foil rare ครับ foil rare foil rare เป็น rare หรือเปล่า อ่า ไม่ใช่ เป็น Ultimatum ครับ Ultimatum ใบนี้สีเจสไคถือว่าเล่นได้ครับใบนี้ ต่อไป สีเขียว อืม สีเขียวก็ อ่า เจมเลเซลครับ ก็เป็นตัวที่มี art การ์ตูนไปตอนออกตอนต้นคลิปอะครับ เก่งครับตัวนี้ยังไงก็เก่งแน่นอนครับ มาได้ทำลายถ้าเกิด อ่า mutate จะได้ทำลาย Artifact or Enchantment ครับ เล่นได้ทุก format ครับ อี ดี เอช ก็ได้ Standard ก็ดี ต่อไปเป็น อ่า Ultimatum อีกแล้วครับ Ultimatum มาเยอะแยะเลยครับ ยังไม่เห็น land art ปกตินะครับ เห็นแต่ land art การ์ตูนเนี่ยหนึ่งใบอ่า เป็น foil อีกแล้วครับ เป็น foil common ครับหนอน ตัวนี้เก่งมากครับในใน draft นี่ถือว่าใช้ได้ เพราะมันแบบ cycling ได้แบบไม่ต้องมีสีอะไร อ่า สีฟ้าก็น่าจะเป็น companion ครับ โยเลียนอีกตัวครับ โยเลียนปะเนี่ยสองตัวเดี๋ยวซ้ำกันเลย ในบล็อกเคยเจอสูงสุดนี่ rare ซ้ำกันสี่ใบครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็ส่วนใหญ่ซ้ำแค่สองครับไม่ค่อยซ้ำกันเยอะหรอกครับ แล้วส่วนใหญ่ที่ซ้ำก็ไม่ค่อยไปดีๆเท่าไหร่ แต่เจ้าโยเลียนซ้ำก็ถือว่าดีครับใช้ได้ ต่อไป Legendary สีขาวครับ มีไม่กี่ตัว อ่า ขาวแดง เจ้าตัวนี้ครับ โดนแบนเรียบร้อยครับใน format Legacy ครับ ด้วยความเก่งของเจ้ามัน เจ้าจิ้งจอกตัวนี้ครับ เป็น Element Fox ก็โดนแบนไปเรียบร้อยใน format เก่าๆ ซองต่อไปเลยครับ ซองต่อไปก็เป็นอ่าฟอยครับ
ฟอย
ฟอย อ่า ตัวนี้ foil uncom อ่า อันนี้ก็เป็น อ่า ชื่ออุโมริก็จะเป็นตัว companion ที่ดีครับ แต่เจ้านี่โปรหลายท่านเขาบอกว่าไอ้เจ้าสุกเจ็ดเจ็ดเนี่ย มันเป็น bomb มากครับใน limit เพราะว่าเอาไป mutate กับพวกตัวบิน แล้วก็แบบตี tap อ่า อันนี้เป็น อ่า น่าจะเป็น
มิติ
แมวอ่ะ อ๋อมี mythic ครับตัวนี้ ไม่แพงมากแต่สวยครับตัวนี้ ตัวละร้อยฮะ ตัวนี้ Snap Black นะอันนี้ ถ้าเป็นก็ซิล่าก็จะเป็น ไอ ไออะไรวะคิงอะไรสักอย่างนะ คิงซีซ่าครับเออนั่นแหละ เป็นเจ้าคิงซีซ่าพอเป็น art การ์ตูนก็สวยไปอีกแบบนะ โอ้ land ป่ะครับ น่าจะเป็น land ครับโอ้ land ใบที่สองในบล็อกครับ ถือว่าโอเคครับนี่ได้ land สองใบในบล็อก บล็อกนี้โอเคเลยครับได้มอทท่ากับ land สองใบ land ก็ตีสักใบละสามร้อยครับมอทท่าก็ตีสักพันห้าก็สองพันกว่าบาทแล้ว ถือว่า happy ครับบล็อกนี้ ต่อไปเป็นอ่าเป็น land foil ครับ land foil ที่ราคาไม่ต่างกับใบธรรมดาเท่าไหร่ฮะ อ่ามาคู่กับ land ธรรมดาใบแรกของบล็อก land ธรรมดา แต่ถ้าเกิดนับไปก็เรานี้ก็มีสี่ land แล้วครับตอนนี้ จริงๆจะรอดไม่รอดอยู่ที่เจ้า topper เนี่ยแหละครับ เป็นมอสตราโอเค อ่าอันนี้ ใบนี้โคตรจังครับใน limit ก็กากครับ เจ้าแมวเหมียวเหมียวเนี่ย กากมากครับตรงนี้ อ่า foil common ครับ เจ้าแมวเหมียว <laughs> เป็นฟอยก็แมว rare ก็ยังเป็นแมวครับแมว แมวทั้งนั้นเลยครับเยอะแยะ ทาสแมวเยอะครับ เอาใจทาสแมวนะ ไปต่อไปอ่าเป็น Planeswalker ครับ อ่าเป็นเจ้านาเสร็จนาเสร็จก็ประมาณสักร้อยกว่าบาทตอนนี้ เล่นได้นะครับแต่ปริมาณออกมันคงเยอะราคามันเลยไม่แพงเท่าไหร่ แต่ถือว่าเล่นได้ครับตัวนี้ เสียที่ต้องเล่นสามสี ต่อไปเป็นอ่าอันนี้ก็ซ้ำครับเป็นแหละที่ซ้ำแต่ได้ค่าซองครับใบนี้ แต่ยังไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ครับใบนี้ เอาไปโยกเม็ดนะเล่น deck เม็ดเม็ดพวก ถ้าเล่น อี ดี เอช เล่น deck Hydra ก็เก่งครับโยกเม็ดไปโยกเม็ดมาตายก็โยกเม็ด ไปต่อไป อ่าเป็นเจลอนะอ๋อเป็น
Mythic ฟ อย
mythic foil ครับ mythic foil mythic foil สวยดีครับ อ่าอันนี้ก็เป็นปลาหมึกย่างนะ เหมือนว่าตอนนี้ก็มี rare foil สามใบแล้วครับในบล็อกนี้ อันนี้ common foil ครับ ตัวนี้อ่ะ เลือกคู่ขี้ protect คู่หรือขี้ตามที่เลือกครับ อืมแล้วเป็นฉลามแล้วตัวนี้อ่ะฉลามปะ เจ้าฉลามบุก อ่า mythic อีกแล้วครับหน้าตาอย่างนี้ mythic ชัวร์ อ่า เป็นเจ้าตัวนี้ครับไม่แพงมากครับ แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อะแต่มันเสียอย่างเดียวแบบ มันไล่ยากไปหน่อยนะ มีแต่พลังอะนะ แล้วก็ mutate จากหลุมได้นะ multicolor ก็เป็น Ultimatum อ่ะอันนี้ Ultimatum ใน อี ดี เอช Ultimatum ใบนี้เก่งสุดแน่นอนป่ะหรือว่าใบเดททอยเก่งกว่าผมว่าไอ้นี่เก่งกว่ายังไงสร้างก็ดีกว่าทำลายนะ ฮะ อ่า Shark Typhoon ครับ ใบที่มีบทบาทใน meta ปัจจุบันสูงมากแต่ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่น standard ก็แนะนำให้หามาหาไว้สี่ครับใบนี้ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับ deck counter เจอนี่หน่อยเลยครับ อืม Legendary สีแดง อ่าเป็นตัวสามสองไอตัวนี้เป็น companion ใน Limited น่าจะเก่งที่สุดแล้วครับตัวนี้โคตรขี้โกงอ่ะเบิ้ล spell ครับ เวลาเรามีใบค่าไล่สีเงี้ยเราก็ลงมาเบิ้ลจ่ายเพิ่มอีกสาม mana ลงมาเบิ้ลเป็นค่าสองใบอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ช่วยเล่นกับพวกจั่วๆครับโคตรเก่งครับไอเวนเทสสุดๆใบนี้ ใน Limited นะครับแต่ใน Standard ก็ยังไม่มีที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น companion อีกตัว อ่าเจ้านี้ก็ซ้ำครับออกมาแล้วเซอร์ด้า
ชัดเลย
เออเนี่ยเซอร์ด้า สองตัว อ่าสองต่อไปเลย สีแดงนะ อ่าใบนี้โคตรกากครับเล่นไม่ได้ครับใบนี้ พยายามจะเล่นมันนะแต่แบบว่ามันก็แบบ เล่นยากอะวัดดวงอีกต่างหากไม่ค่อยดีนะจั่วได้ทีไรไซกิ้งตลอดครับใบนี้ นะจะหมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว สีเขียวดำอ่ะอ๋ออันนี้ก็ซ้ำครับไมทอสเขียว ซ้ำ เหมือนแลซ้ำเยอะพอสมควรนะ
พออีก
ฟอยเขียวฮะ ฟอยอะไร artifact common นะครับ ฟอย common land ฮะ โอเค อ้าว land กากครับอันนี้ อันนี้เป็น land หล่อครับ land กาก
โอเคไหม
นะครับ บล็อกแต่บล็อกนี้โอเคแล้วครับบล็อกนี้โอเค เป็น topper เป็นบล็อกมอท่าก็โอเคแล้ว ถ้า topper เป็น uncon ก็โคตรกากครับ โดยรวมองค์ประกอบของบล็อกถือว่ากลางๆนะแต่มีมอท่ามาทำให้รอดนะ สีแดงอะสีแดงก็อาจจะเป็นเจ้าเต่าน้อยมาอ้าวอันนี้ก็เป็นไมทอสแดง ก็หมดแล้วครับ เกลี้ยงแล้วไม่เหลืออะไรแล้วในบล็อก โอเคนะครับ ก็บล็อกนี้ก็ happy ตรงได้เป็น topper เจ้ามอท่าเนี่ยครับเนี่ยเจ้ามอท่านะ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดี